ตอนนี้รถติดยาวเลยบริเวณแยกแคโรนะแคโรกะทูนะบริเวณแยกแคโรกะทูนะหน้าเซเว่นแยกแคโรกะทู รถติดยาวเลยนะรถติดยาวเลยตอนนี้บริเวณแยกแคโรนะแคโร กะทูในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเราอยู่แยกแคโรกะทูซอย ตากแดดนะหน้าโรงเรียน ส่วนเด็กเล็ก แคโรนะรถติดยาวเลยนะรถติดยาวเลย รถติดยาวเลยนะแยกแคโรกะทูนะติดยาวมากเลยนะ รถติดเยอะเลยตอนนี้แยกแคโรนี่ข้ามไปในกะทูนะข้ามไปในกะทูเนี่ยแยกแคโรกะทูป้อมสถานีตำรวจ กะทูรถติดยาวเลยนะรถติดยาวเลยนะแยกแคโรกะทูนะตอนนี้ผ่านโรงเรียนหน้าโรงเรียนแคโรกะทู ในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตนะทีมข่าวของอมรินทร์ทีวีก็ลงพื้นที่ในตำบลกะทูในอำเภอกะทูพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตนะ นี่คือ สวนสาธารณะนะสวนสาธารณะที่ กะทู นี่แยกเมืองบรรลุนะนี่แยกเมืองบรรลุนะนี่แยกเมืองบรรลุนะตอนนี้นะแยกเมืองบรรลุ เนี่ยอยู่ตรงไปก็ ไปป่าตองหรือว่าไปอำเภอเมืองจังหวัด ภูเก็ตนะ นี่ปั๊มน้ำมัน โน่นะ นี่คือปั๊มบางจางนะปั๊มบางจาง ไอ้นี่คือเราอยู่บริเวณถนนวิชิตนะบริเวณที่นี้ก็ถนนวิชิต สงครามในกะทูในพื้นกะทูในจังหวัดภูเก็ต บริเวณถนนวิชิตส่ง ตั้งชื่อถนนวิชิต สงคราม ถนนหลัก เข้าออก เมืองป่าตองถนนเส้นนี้มุ่งหน้าสู่ป่าตอง ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตถนนวิชิตสงครามถนนวิชิตในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตเช่นนี้ก็บรรยากาศสดๆ ในจังหวัดภูเก็ตก็นักท่องเที่ยวก็เยอะในจังหวัดภูเก็ตก็ เรืออยู่ในเทศบาลเมืองตำบล กะทูมุ่งหน้าสู่หาดป่าตอง ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวเราจะผ่านดีคอนโดกะทู ป่าตอง นี่คือบรรยากาศสดนะบรรยากาศสดๆนี่คือโลตัสเวสเฟสนะโลตัสเวสเฟสที่กะทู้ ภูเก็ตอำเภอที่กะทู้ภูเก็ต นี่คือลานจอดนี่คือลานจอดนะ ลานจอดดีคอนโดนะลานจอดนะลานจอดดีคอนโดกะทู้ป่าตองยินดีต้อนรับสู่ลานจอดลูกบ้านของดีคอนโดกะทู้ป่าตองนะนี่คือลานจอดนะลานจอดของดีคอนโดกะทู้ป่าตอง นี่คือป้อมรปนะไม่รปมีแล้วเมื่อก่อนรปก็เป็นบริษัทซิกิวทัศน์นะดูแลรักษาความปลอดภัยนะเป็นบริษัทซิกิวทัศน์เมื่อก่อนนะตรงนี้นะเป็นบริษัทซิกิวทัศน์นะดูแลนะดูแลต่อไปเปลี่ยนบริษัทเอสแล้วนะเปลี่ยนจาก ASS ASS แล้วนะเปลี่ยนเป็น AS เปลี่ยนเป็น ASS เมื่อก่อนป้อมนี่ก็เป็นป้อมบริษัทคิวทัศน์นะป้อมนี่ก็เป็นบริษัทคิวทัศน์เมื่อก่อนก็เป็นซิกิวทัศน์นะซิกิวทัศน์ดูแลเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนดูแล30 ปีที่แล้วนะที่เกิดดูแลนะดีกว่าโดนทุกป่าตอง ในนี่ถนนนะอันนี้คือว่าถนนวิชิตสงครามนะถนนวิชิตสงครามมุ่งหน้าสู่ป่าตองนะมุ่งหน้าสู่เขาป่าตองในตำบลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัด ภูเก็ตนะ อันนี้คือว่าถนนวิชิตสงครามรถก็เยอะนะรถเยอะมากมายนะเรียกว่ารถวิ่งมากมายรถวิ่งว่อนมาเลยตอนนี้รถเยอะเยอะรถมากเลยในจังหวัดภูเก็ตนะรถเยอะนะ นี่คือการไปรับคุณพิชิตนะคุณพิชิตนักเป้ามันกำลังมาดูนะดูบรรยากาศสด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 นะบรรยากาศสดนะ นี่คือลานจอดรถนี่คือลานจอดรถนี่คือลานจอดรถลานจอดรถนี่คือลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถ ดีคอนโดนะดีคอนโดกะทู้ป่าตอง เดี๋ยวเราจะผ่านว่าที่การทำการดีคอนโดกะทู้ป่าตองนี่คือถนนวิจิตรสงครามนะ นี่ดีคอนโดตัวตองนะนี่คอนโดตัวตองนี่คอนโดดีคอนโดตัวตองนี่ดีคอนโดกะทู้ป่าตองนะผ่านแล้วผ่านไปแล้วนี่ถนนวิจิตรนะถนนวิจิตร สงคราม บริเวณที่นี้ก็ทำให้จราจรติดหนาแน่นมากช่วงนี้จราจรเครื่องตัว รถก็ คล่องตัวนะตอนนี้รถติดไฟแดงนะไฟแดงสี่แยกสี่กอกะทู้นี่คือร้านขายลองกองนะลองกองดูนะลองกองเลย ลองกองนะโลละ15 บาทนะลองกองนะลองกองยังว่าโลละ15 บาทอยู่ที่กะทู้นะอยู่ข้างที่กะทู้ลองกอง เรียกว่าโลละ15 บาทนะลองกองนะขายลองกอง บรรยากาศสดบรรยากาศสดบรรยากาศสดดีอันนี้ว่าที่ดีคอนโดทุกนะดีคอนโดทุกป่าตองรออยู่บริเวณถนนวิจิตร สงคราม นี่แยกสี่กอกะทู้นะแยกสี่กอกะทู้มุ่งหน้าสู่ป่าตองนะขึ้นเขาป่าตองทางนี้ก็เป็นทางขึ้นเขาป่าตองนะทางขึ้นเขาป่าตองกะทู้บริเวณเช่นนี้แยกสี่กอกะทู้ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะทางนี้ก็เป็นทางขึ้นเขากะทู้ ป่าตอง มุ่งหน้าสู่ป่าตองถนนพระบารมี แล้วก็สู่ถนนอุทิศ200 ปีเราจะเข้าถนนสายนาในนะถนนซอยสายนาในนี่ป้อมตำรวจ สี่กอกะทู้ จุดตรวจ นี่คือบริเวณเส้นนี้ก็เป็นถนนวิชิตสงครามนะถนนวิชิต สงคราม คือถนนวิชิตสงครามนะถนนวิชิตสงครามนะถนนวิชิตสงครามนะถนนวิชิตสงคราม ผ่านประมาณบอตนะผ่านมา นี่ทางขึ้นเขาลาดชันนะทางขึ้นเขาลาดชันนะทางขึ้นเขา ลาดชันนะทางขึ้นเขาปกตินะไม่ใช่ตอนนี้นะทางไปเรื่อยๆทางขึ้นเขา ลาดชัน ศาลเจ้ากะทู้นะหน้าศาลเจ้ากะทู้ป่าตอง นี่ผ่านสุวัฒน์กิริวงศ์นี่ผ่านสุวัฒน์กิริวงศ์ตอนนี้ก็เราอยู่บริเวณถนนพระบารมีนะตอนนี้ถึงป่าตองนะ ถึง ป่าตองแล้วหน้าวัดสุวัฒน์ กิริวงศ์ บริเวณที่นี้ก็ทำให้จราจรก็เริ่มติดยาวนะยาวยาวเลยใครจะไปกะทู้กันอะไรก็รอต้องรอต้องจะรอรถ เราทำให้รถติดยาว ตอนนี้รถติดมาถึงหน้าตรงนี้เลยหน้า ซอยหน้าในเลยรถติดยาวเลยนะรถติดยาวยืดยืดเลยนี่ตอนนี้ โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กเทศบาลป่าตองในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะนี่คือสถานโรงเรียนศูนย์การเด็กเล็ก ป่าตอง อันนี้ก็เราอยู่ถนน วิเศษ กัญญาณีถนนวิเศษกัญญาณี อันนี้เราจะเข้าถนนซอยนาในนะสายนาในนะกำลังจะเข้าถนนสายนาในแล้วนะถนนสายนาใน แล้ว ถนนเส้นนี้ทำให้จราจรทำให้รถติดหนาแน่นเยอะนะทำให้จราจรรถติดเยอะถนนเส้นนี้นะถนนเส้นนี้รถเยอะนะรถเยอะเพราะว่าถนนสาย น้ำเย็นโรงพยาบาลป่าตองทำให้ปิดถนนนะ ชั่วคราวกำลังซ่อมแซม สะพาน 3-4 ปีแล้วสะพานถนนสายน้ำเย็นยังไม่ เสร็จตียังไม่เปิดให้บริการที่ใครจะมา ใครจะไปกะทู้ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางถนน กิริวงศ์หรือว่าถนน สายนาในถนนกิริวงศ์ก็ริมหาดป่าตองนะถนนกิริวงศ์อย่าออกริมหาดป่าตอง ไปแยกซอยปาโลมา ให้เลี้ยวขวา นี่ถนนสายนาในนะถนนสาย นาใน เทศบาลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต สุภชิปนาในนะนี่คือสุภชิปนาในนะนี่คือสุภชิปนาใน จราจรก็รอบติดหนาแน่นนะจราจรติดเยอะนะช่วงนี้นะจราจรติดหนาแน่นมากทำให้รถเยอะนะสายนาในนะจังหวัดสายนาในนี่ทำให้รถเยอะนะรถเยอะรถมากเลยนะรถมากเลยตอนนี้สายนาในนี้ เราอยู่ในตำบลป่าตองในอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตนะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ ในกะทู้เช่นนี้ทำให้รถติดหนักถึงหนักมากทำให้รถ สะสม ประมาณ 3-4 โล ทำให้ถนนสายนาในปิดชั่วคราว ยังไม่เปิดได้สัญจรได้รถวิ่งไปวิ่งมาที่ตอนนี้ขณะนี้เราอยู่บนสายนาใน ที่ป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต ว่าการที่ทุกร้านทุกอะไรก็ที่ร้านค้าร้านไหนก็ทุกบาร์เลยเปิดทำการนะเปิดกันนะเปิดทำการแล้วตอนนี้ ปิดตี 2หัวรุ่ง สายนั้นนะสายนั้นโอ้ว้าวนี่คือสายนั้นนะสายนั้นนะสาย นาใน ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในเทศบาลเมืองป่าตองสายนาในนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะกันนะนักท่องเที่ยวเยอะนะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะสายนาในนี้บริเวณสายนาในนี้ เช่นนี้ ทุกภาคส่วนในพื้นที่ในจังหวัด ภูเก็ต รถก็เยอะบริเวณสายนาในนี้ทำให้รถจะไปเส้นทางสาย น้ำเย็นได้หลีกเลี่ยงเดินเข้ามาสาย นาในหรือว่าจะไปริมหาดป่าตอง ถนน คีรีวงศ์ ริมหาดป่าตองในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะ นี่คือแยกไข่มุกนะแยกไข่มุกนะนี่คือแยกไข่มุกนะดูนะแยกไข่ ถึงแยก ไข่มุกแล้ว เส้นตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่หาด กาลุนมุ่งหน้าสู่ถนนปัตตากาลุนป่าตองภูเก็ตนะตอนนี้ผมขับรถทางสถานีก่อน สวัสดีครับแลนผมแลนสดๆในจังหวัด ภูเก็ตอยู่ที่ ป่าตองมุ่งหน้าสู่หาด กาลุน ป่าตอง ครับ สวัสดีครับ